บานี้พระซุ่มปีนเกลียว พระเลวๆทรามๆกับอยู่ดีได้บัด เถรสมาคมคือบ่สั่งตรวจสอบประจำสึกได้บัด พระผู้ใดจับเงินจับทองใส่ใจเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมเถรสมาคมจับสึกสแม พระรูปใดขุดดินดาหยา เถรสมาคมจับสึกสแมผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์เด้อ ผมกราบขอขมาเถรสมาคมนะ ผมไม่ได้ประมาทญาติโยมพ่อแม่ครูอาจารย์นะ คือผมอยากเห็น หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวเพราะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ในเถรสมาคม พระลูกพระหลานพระเล็กพระน้อยแบบผมนี่ จะได้อยู่แบบสบายใจโล่งใจว่ามีพ่อมีแม่มีเถรสมาคมปกป้องศาสนาอยู่ผมจะได้กราบได้ไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ในเถรสมาคมตลอด ถ้าพระรูปไหนจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยมจับสึกเลย พระรูปไหนเล่นบั้งไฟจับสึกเลยพระรูปไหนขุดดินดาหญ้าจับสึกเลยแต่ไปเตือนก่อน จะหยุดหรือไม่หยุดไม่หยุดจับสึก จะหยุดจับจ่ายใช้สอยเงินทองมันฆราวาสญาติโยมไหม